ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ท่านพี่ไม่เป็นไรใช่ไหม มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อมาก ฮึ แค่นี้ก็ร้องซะแล้ว ทำไมข้าถึงไม่เห็นหน้าเขา หรือว่าพลังของท่านไม่เก่งจริงดังที่บากปากว่า ไอ้หมอนี่มันไม่ธรรมดาเลย เหมือนมันรู้ว่ามีคนจะมาตามย้อนรอยดูอดีตของมัน แสดงว่ามันผู้นี้ที่มีพรสวรรค์หรือพลังแฝงมาตั้งแต่กำเนิดแน่นอน ใช้กับคนทั่วไปพลังของข้าไม่เคยเป็นเช่นนี้มาก่อน ยกเว้นกับพวกกับใช้กับพวกที่มีพลังแฝง อะไรกัน น่าผิดหวังซะจริงๆ ฮึ ช่างไร้ประโยชน์เสียจริง เชิญพวกท่านกลับไปรักษาตัวก่อนเถอะ ตกลง ท่านอาจารย์หนุ่ม ท่านพูดแบบนั้นไปจะดีหรือท่าน แค่นั้นก็ถือว่าข้าไว้หน้าแล้วนะ ข้าจะตามล่ามัน ไม่ว่ามันผู้นั้นเป็นใคร จะต้องไม่ตายดี บังอาจมาลูบคมข้า ฮ่าฮ่าฮ่า ในที่สุดข้าก็ชนะเจ้า ข้าเนี่ยเกือบทำละ เจ้าน่ะ เกือบทำลายการป้องกันของข้าได้เลยนะ รู้ไหม แขกแขกแหกแหก ฮ่าฮ่าฮ่า ขอโทษด้วยที่ข้าลงมือหนักไปหน่อย เอาน่า เอาน่า อย่าทำหน้าเศร้าไปเลย อย่างน้อยพลังบ่มเพาะของเจ้าตอนนี้ก็เหนือกว่าสัตว์ทั่วไปแล้ว งืด เพียงแค่ เพียงอีกแค่ไม่กี่ก้าว ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดพลังของข้าก็จะทะลุขึ้นไประดับสามแล้ว หลังจากนั้นข้าก็จะดำเนินแผนการอันยิ่งใหญ่ของข้าต่อ ไม่เพียงแค่นั้น ตึบ ข้ายังจะสามารถฝึกวิชาระดับสวรรค์ได้อีกมากมาย พอพูดแล้วกล้ามเนื้อของข้าก็เต้นตุบตับไปหมดแล้วเนี่ย ด้วยทักษะที่ข้ามีผสมเข้ากับร่างกายเนื้อนี้ จะทำให้ข้าก้าวก้าวขีดจำกัดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนแน่นอน ตูม นี่แค่กำหนดลมหายใจข้ายังสัมผัสถึงพลังอันยิ่งใหญ่ได้ลางๆเลย ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ ยี่สิบห้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย